ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องมานาลี ชาแนล มื้อนี้มานาลี ชาแนล พาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ ก็จะเป็นหมายอ่างเก็บน้ำคือเก่าครับผม เพิ่มเติมก็คือว่ามื้อนี้ฝนตกนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังฝนรินๆ อยู่ครับผม ตอนน้ำลงมา น้ำใหม่มา อาจจะขุ่นๆ แน่แล้วครับผม สังเกตตรงที่ว่าคลองน้ำที่ผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้น้ำไหลแฮงแล้วครับเนาะ น้ำขุ่นเลยครับผม ก็มื้อนี้เดี๋ยวจะมาตกปลา ลองเบิ่งเนาะครับนะ ว่าสภาพอากาศฝนตกรินๆ จังซี่จะมีโตบ่มีโตเนาะครับเนาะ ก็จะลองด้วยเหยื่อเท็กซัสริกครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นคันของอัลฟาแท็กเกิลครับผม เบส 66 นะครับเนาะ สำหรับคันไอ้รอกจะเป็นของรอกไดว่าทาทูราครับผม รอบ 8.1 ครับผม เท็กซัสริกมื้อนี้ก็จะลองใส่เป็นสีนี้ลองมาก่อนนะครับเนาะ เอาใส่สีสดใสเนี่ยครับผม เพราะว่ามื้อนี้น้ำขุ่นนะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่าจะได้โตบ่ได้โตเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานนำกันครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวจั่งใดติดตามรับชมผลงานนำกันครับผม ไปครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องไว้ข้างบนลงก่อน มองเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็จะไปเปลี่ยนใส่หน้าอกอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวจั่งใดมาลองติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม ว่าสิได้โตบ่ได้โต สภาพนี้ก็หญ้าหลายนะครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ย้ายหมายมาหมายใหม่เนาะครับเนาะ ครับผม น้าเราพาเขามาหมายใหม่ครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานด้วยกันเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานครับผม หมายนี้หมายไปเฮือจะเข้าไปเจียอีเนาะครับเนาะ ทางค่ายทหารครับผม แต่หมายนี้ก็มีฮอดปลาชะโดเนาะครับเนาะ แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้โตบ่ได้โตเนาะครับเนาะ แต่มารอลุ้นว่าตกปลาช่อนมื้อนี้จะได้โตบ่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายสภาพหมายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับสภาพหมายทางนั้นจะเป็นป่าบัวเนาะครับเนาะ นะครับผม ตกชะโดนี่น่าจะเหมาะ เพราะป่าบัวจะหนาแน่จักหน่อยครับผม ครับผม สำหรับฝั่งทางนี้ก็เป็นแปลนเลยครับผม หมายโล่งๆเลยครับผม ตีเท็กซัสน่าจะโอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นเท็กซัสตัวน้อยเหมือนกันครับผม เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมผลงานแล้วกันนะครับเนาะ ติดกับหมู่บ้านเลยครับผม รถก็จอดไปข้างนอกนะครับเนาะ สถานที่ก็เข้าง่ายมาง่ายครับผม ไปครับ ติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อตัวใหม่นะครับนะ เปลี่ยนเหยื่อตัวใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อยครับผม เพื่อให้ความสนใจของปลานะครับเนาะ
มันยังไงก็ต้องได้ เจ้ามานี่ ถ้าว่ามันบ่ได้โตนี่ ผมก็ยังงึดอยู่เด้อนี่
<laughs>
เอาเว้าอีหลี ผู้ใดมาบ่ได้โตนี่มันบ่เป็นไปบ่ได้หม่องนี้
เออ
โอ้ ง่ายเลย
มันต้องหาเหยื่อให้มันถูกคอมันคือว่าหั่นนะ
ตะกี้เขาหน้าตรงนี้เขาบ่ปล่อยอ่ะ
ถอดแล้วถอดแล้ว ถอดแล้วครับ นี่ครับลากสายไปแล้วครับ
ไปเลยไปเลยปล่อยเลย
นี่ครับลากสายแล้วครับ
ส่งเลยส่งเลย
ลากสายไปแล้ว นี่เลยครับผม ไปครับลากสายไปแล้วครับผม ลากสายไปแล้วนี่ครับผมปลารับแขกของเขามาแล้ว แต้มแรกโอ้ยอย่าเบือดเด้อขายหน้าขายตาเลย แล้วครับผมโอ้ลากยาวเลยครับผม
กัดต่อหน้าเลยไหม
<laughs> ลากยาวเลยครับผมไปแล้วครับโอ้หยุดแล้ว มาเลยนะครับ โอ้หลุด
เอ้ยหลุด
โอ้
ไม่ตัวใหญ่ขนาดเลย
ย ไปแล้วครับปลารับแขก <laughs> โอ้หลุดไปเลยครับผมว่าเขาเต็มปากโอ้สวัสดีนะครับนะ
ใหญ่เนาะ
เกือบถือคนนะวัดใจก็ได้ โตก็ยังงามนะครับผมปลา
งามนี่นี่ว่าเด้อโดน <laughs> โดนโชว์โตเข้ามา
รับแขก ปลารับแขกครับผมโอ้เสียดายครับผม
ใหญ่อีหลี
เดี๋ยวว่าท่านได้ตัวมาโชว์ซ้ำนะครับเดี๋ยวเอาไม้ครับยังมีตัวยังมีพอมีเวลาเล่นหลายอยู่ครับ
เออ
ครับผม ผ่านไปแล้วครับตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไม้นะครับนะ
โอ้ได้รุ่นได้รุ่นนี่เสียได้รุ่นนี่
รอชม ปลามาของแปลกก็
อันนี้เขาสูบน้ำหลายหลายสูบบัดมือบัดมือเลยนี่
สูบเขาหน้าครับผม
สูบไปปล่อยอยู่ผู้ออกไปพุ่นของไงพุ่นน่ะ
ครับ
ฟังพุ่นน่ะเขาใส่น้ำอยู่ฟังพุ่น
ตอนนี้เป็นประตูน้ำเขาน่าจะปล่อย
น้ำทั้งนี้ล้นครับ
โอ้ ปลาตัวเมื่อกี้สงสิบกัดเลยผมว่า
ใหญ่เด้อนี่ว่าเด้อมันใหญ่เด้อเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่ตัวงามอยู่
โลขึ้นนะเนาะ
ครับนะบ่ฮอดก็สิจักหน่อยละ8-9 ขีดเกินอยู่
ผมว่านะโลขึ้นอยู่นะ
คิดว่า
วันโดดขึ้นว่าตุ้มเลย
ตัวงาม ปลาโซปลาโช
โอ้งามเว้ย
ตะขอมันตะขอเก่ามันจะได้เปลี่ยนตะขอใหม่พร้อมคือว่า
ครับ
มันผ่านมาดู หน้าทางคุณได้แล้วครับผม โอ้เจ้าถิ่นก็คือเจ้าถิ่นเนาะครับ <laughs> หน้าฟ้าเข้าไม้ครับผม ฟาดครับผมท่านนั้นใส่ครับท่านก็ดีว่ะ นะครับมาเบิ่ง โอ้ตัวปลากำลังปนแซ่บครับผม ใส่ปลากำลังปน ครับผมมาเบิ่ง ปลาหน้าเรานะครับละ หนึ่งแต้มสวยๆโอ้ใส่นี่5 6 7 ขีดได้อยู่นี่
ได้อยู่ครับประมาณนี้ครับ
กระดีไก่ชนนะครับผม
กัดไก่ชน
นะครับผมหน้าแล้วนะ
เต็มคอสามงามเลย
สุดยอดครับผม
ของดี
<laughs> ของดีกระดีไก่ชนจัดมาอีกแล้ว ผมปลดปลาพี่เราก็นะครับนะ
มัน ตามมันจนสองรอบไหม ตามมันแบบตามมากัดไอ้ซื่อนี่นะกัดว่าถือกันนะ
มันกัดกัดลุย
ได้บ่ละมันเข้าสามงามเลยไหม
ได้ครับ ครับผม
ต้องปั่นช้าๆแล้วก็ค่อยปล่อยมา
อ่ะจะไป <laughs> โชว์นี่
โอ้งามขนาดเลย
<laughs> ครับผม นี่ครับนานแล้ว ปลามาแล้วกระดีไก่ชน ครับผม
เนี่ยครับ
ใส่งามๆโอเคเอารถปลา
มาตกปลากับไอ้เพิ่นมื้อนี้ก็ ได้ตัวหนึง
ลงหน่อยโอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้
บ่ ค่อยอย่างเงี้ยบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ครับผมก็ถือว่าได้แต้มครับผม
ครับวันนี้แต้มแรกครับมื้อนี้ครับ
สุดยอดครับ โอเคไปครับปล่อยปลาครับ
สวยงามครับ เอาไปปล่อยนะครับ
ไปปล่อยปลา ครับเราปล่อยปลาแล้วนะ ปลาใส่งามเลยครับผม ไป
ปล่อยไว้หลังวันหลังให้มาตกไหม
เมื่อหน้าครับมันตกไหม
ไป
โอเคครับผม
ครับ เราชนะแล้วเราก็ปล่อย
ครับผมสุดยอดครับ
เอาไหม
ไปครับเราไปสู่กันต่อ เรายังไม่ทันได้เตรียมนะครับนะมีแค่บาดเสียวครับผมไปครับ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาใส่กระดีนะครับนะ กระดีไก่ชน <laughs> วัดย่ำแน่จักหน่อย ย่ำแน่จักหน่อย อุ้ยลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับอุ้ย ของผมลงถึงพื้นกินเลย มาแล้วครับผม ตีลงไปกินเลยครับผม นี่ครับผมสงสัย จะกระหิว โอ้บ่ขายหน้าขายตาแล้วประชาชนนี่ครับผมแต้มแรกของเรา ใส่งามๆอยู่ครับผมตัวนี้ นี่ครับผม โอ้คืออาปากมาแต่ไก่สะเบือนหลุดซะเนาะคนนี้ มาเบิ่งโตกันนะครับเนาะใส่กับประมาณตึก 4-5 ขีดครับผม ใส่ปลาช่อน นี่ครับผมเดี๋ยวผมโชว์ปลาเบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเมื่อนี้ผมจะไปใส่ คลิปเปิดนะครับย่านปากฉีกครับผม นี่ครับผมตัวปลาตัวก็เสียวๆนะครับนะนี่ครับผม ปลาช่อนแต้มแรกของเราวันนี้นี่ครับผมใส่งามๆนะครับผมการกระดีไก่ชนสีเขียวครับผม ตาก็บ่มีแล้วครับผมกระดีไก่ชนกำพร้า ผู้ใดจะสนับสนุนก็ ทำมาได้ครับเด้อโปรโมเตอร์ นี่ครับผมเดี๋ยวผมปลดปลาเดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม โอเค สุดยอดครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม ครับผม ปลาช่อนแต้มแรกของเราแต้มแรกนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องลงไปเลยนะครับนะ ใส่ก็อยู่ประมาณ 3-4 ขีดได้ครับผม ใส่อ้วนปุ๊กเลยครับผม ไปลูก ผมโยนลงไปแล้วนะครับน้ำมันเลิกนะครับโอเค หนึ่งแต้มของเราวันนี้สุดยอดครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรับชมกันต่อครับ อยู่ป่ะ <laughs> น่าแล้วได้ปลาขึ้นมาอีกแล้วครับผม โอ้ ปลา3-4ตัวกินอยู่วนไปวนมานี่ครับผม นะครับเรามาเบิ่งปลากับน้าเลยโอ้ตัวใส่งามอยู่ ถ้าปลาแถวนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็อาจจะใส่นี่พอดีครับผม ใส่งามอยู่ นี่ครับผม
อ้วนดีเลย
ปลาอ้วนอยู่
เนาะบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ครับผม
กัดกระดีไก่ชนอีกแล้ว
กระดีไก่ชนสีแดง เดี๋ยว
หมายมันปลามันหลายอยู่แต่มัน บ่ค่อยตัวใหญ่ปานใด
ครับผมน่าได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับ สุดยอดโอ้สามตะขออีกแล้ว
สามคออีกแล้ว
สามตะขอ
มันก็บ่เป็นตะลุด นี่หรอก
มันบ่หลุด
มันกัดอยู่หน้านี่ไหมขึ้นหายใจปุ๊บ
ครับ
มาถึงปั๊บกัดเลย โอ้หมอนี่แม่วะ ใจห่าวอีเลย โอเค
นะครับผม เอาโชว์ปลานะครับมาได้ตัวที่สอง
แต้มที่สองกระดีไก่ชนครับ
ครับลดไป 3 4ตัว
มานี่
นี่ครับผม
ตัวนี้แต้มที่สองนะครับ
แต้มที่สอง
อันนี้กระดีไก่ชนครับบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ
ครับผมประมาณ
บ่นี่ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าไอ้
ครับ 5 6 7 ขีด
ตัวใหญ่ มันยังบ่ทันออกมาครับ
ครับผมตัวนี้น่าจะอยู่ในป่าบัว
ครับ
ครับผมไป
เขาก็ไปปล่อยเนาะ
ครับผมปล่อยปลา
ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ก่อนยังมาตกไหม
ปล่อยปลาครับผม ตก
ปล่อย
<laughs> หลุดก่อน
บ่ต้องปล่อยหลุดเลย
เอาไป
ลงไปซะไป ลงไปแล้ว
ใครอยู่
แหลมเลย
ครับผม
ของดีครับกระดีไก่ชน
ไปครับ เอาสู้กันต่อครับผม เดินทางอ้อมเบิ่งเนาะครับนะ มาสิได้โตบ่ครับผม ครับผม วิถีชาวบ้านนะครับนะ ไต้หวันครับผม โอ้ ทางผมมีคนครับผม บ่รู้ว่าสิย่างไปได้บ่นะครับนะ ขอย่างลัดเลาะไปนำขอบป่าสวนเขาเจ้าไปจั่งซี้นะครับนะ ก็จะเป็นสวนฝรั่งครับ สวนถั่วครับผม แล้วก็บ่ไปเบียดเบียนของเขาเจ้านะครับนะ เอามาตกปลาครับผม นี่ครับผม มาหาหมายตกปลา ครับ ปลาช่อน ปลากัดครับผม กัดบ่ถืก โอ้ นำมากัดเฉยครับ โอ้ย นำมากัดสองเที่ยวเลยครับผม ไม่นะ โอ้ย กัดบ่ถืกครับผม กัดบ่อยู่ โอ้ย งับบ่อยู่ครับผม บ่มีเวลาส่งสายครับผม เดี๋ยวใหม่ครับผม บ่รู้จักจะกัดบ่นะครับนะ กัดต่อหน้าต่อตาเลยครับผม เดี๋ยวผมย่างไปข้างหน้าเบิดนะครับเนาะ ไป ที่มีโตบ่ ทางนี้จะเป็นสวนอิหยังก็สวนสับปะรดบ่ครับ ย่างไปจังไหน สวนสับปะรด ครับผม ปลาบ่กัดเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิเดินกลับครับผม นี่ครับผม สภาพหมายเป็นหมู่บ้านนะครับเนาะ บรรยากาศร่มรื่นครับ วิถีไต้หวันนะครับเนาะ สภาพวิวหมู่บ้านภูเขาครับผม มีอ่างเก็บน้ำน้อยๆครับผม บรรยากาศดีร่มรื่นครับผม น่าพักผ่อนอาศัยอยู่นำมื้อนี้เป็นอากาศดีครับผม สุดยอดเลยครับ ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับไปทางเก่านะครับ ก่อนจะมืดก่อนครับผม ครับ อุ้ย โอ้โห ตัวเก่าอีกแล้วครับ กัดบ่อยู่อีกแล้ว โอ้ย กัดบ่อยู่ กัดบ่แฮงครับผม กัดเหม็นๆ ครับผม
ว่าจังได
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ผลประกอบการวันนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ น้าเราได้มาปลาห้าตัวครับผม ของผมนี่ได้มาตัวหนึ่ง หลุดอีกหลายตัวอยู่ครับผม บ่หยังครับ มื้อหน้าเขามาซ้ำหมาย มื้อนี้อาจจะเป็นมื้อใหม่ครับผม สำหรับหมายนี่ แล้วมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้มานาลี ชาแนลก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ